สวัสดีครับและวันนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกม Roblox ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นรถ นพ พิจิตรกันแต่ตอนเนี้ยผมขอแว้นมอไซค์ก่อนแต่ผมบอกเพื่อนก่อนโอเค ready โอเคพร้อมแล้วไปเพื่อน นับสิเพื่อนนับเลยสาม สอง หนึ่ง โอเคผมนับก็ได้ สาม สอง หนึ่ง go ไป ยกขาอ๋อสายยกอ๋อโอ้โหเพื่อนนี่หมอบมาเลย ยังไงเพื่อนไหวหรือเปล่าโอ้โหโดนตัวแรงเว็บร้อยสิบไอตัวแรงผม ยกล้อโชว์อ๋อ ยกล้อวิ่ง <laughs> โคตรเท่ โอ้เพื่อนเราตามไม่ทันเลยเพราะว่ารถผมเนี่ยมันโหดเกินไงเกียร์ห้าก็ยังยกล้อได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหสะบัดสะบัดโอ้มันสะบัดแรง ขับมาแรงเกินเบรกหน่อยเบรกหน่อยเพื่อนเพื่อนชะลอหน่อย <laughs> เพื่อนก็ไปเหมือนกันเลย มาเพื่อนมาถ่วงท้ายให้หน่อยพอดีว่าผมจะยกล้อ อ่าคนนี้เขาตอนแรกคือเขามาเล่นกับผมแล้วเขามาถ่วงท้ายให้ผมเว้ยโคตรเฟี้ยวเลย แต่ตอนนี้เขาอยากจะแบบว่าแข่งกับผม คือแบบ ยกล้ออย่างมันเลยทุกคนเกมเนี้ยเอาจริง เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปขับรถนพ พิจิตรกันแต่ตอนเนี้ยผมขอเล่นคันนี้ไปก่อนนะครับ โอเคมา เพื่อนเราเอาเว็บร้อยสิบไอ ทรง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 เซ้ง ทรงเช้งเออทรงเช้งไม่ใช่เซ้งนะทรงทรงเช้งอ่าเพื่อนมาเพื่อนมา โอเคพร้อมหรือยัง เพื่อนนับเลย สาม สอง หนึ่ง go ไปดิเพื่อนไปเลยครับโอ้โหเพื่อนออก <laughs> พูดอะไรเพื่อนจะออกวะเนี่ย ป่าโอ้ยเอาเพื่อนชะลอทำไม มาต่อให้ต่อให้ ต่อให้เลยไป ต่อให้ครับป่า ป่าป่าป่า เหมือนว่ารถเพื่อนมันจะบั๊กนะครับผม ยังไงเนี่ยเพื่อนเนี่ยนายไหวหรือเปล่าโอ้ยบิดมาอย่างเร็วเลย เอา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 เพื่อนออกไปซะละโอ้ย โอเคเดี๋ยวเพื่อนเราจะมาถ่วงท้ายให้นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการยกล้อยาวๆกันทีนี้ โอ้ยจะสามีสะบัดครับ ไปครับผม เกียร์สี่ฮะลากเกียร์สี่ไปเลยยาวๆครับ โอ้โหอีแท็กไข่เข้าป่า โอ้ยลากเกียร์สี่ยาวๆไปวัยรุ่นเออ สายยกสายยก แต่รถมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับเราจะต้อง control รถอยู่ตลอดเวลา แหมเป็นไง ยังเฟี้ยวเลย โอ้โห อ่ายกได้ยาวๆครับ จริงๆเนี่ยมัน เกียร์ห้าก็ยกได้นะครับผมนี่เป็นไงโอ้โห สุดทุกเกียร์ฮะเรียบร้อยสิบไอคันนี้ ตั้งแต่เกียร์หนึ่งยันเกียร์ห้าครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเบรกก่อนเบรกก่อน <laughs> อุ้ยเบรกก่อน โอเคว่าแล้วไง เพื่อนเรานี่จะไปด้วยนะครับเขาไม่เขาไม่แบบว่าไปเสกรถเล่นเองมาเดี๋ยวรอบนี้มันเดี๋ยวผมจะทำการแบบว่า ยกยาวๆไปเลยเอาเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันทั้งหมดกี่เกียร์ หกเกียร์นะอ่ะเกียร์หกได้ไหม อ้าวเพื่อนบอก stop ละโอเคโอเคเพื่อนได้เลย โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปขับเป็นอันนี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นรถกระบะนพพิจิตรนะครับผมในวันนี้ อ่าเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะมันอยู่คันไหนวะเนี่ย อ่านี่ไงเจอแล้วนี่ มา มอเตอร์ไซค์มาแข่งกับรถแดกหน่อย อ่าเพื่อนบอกขอเปลี่ยนบ้าง มาครับตัวแรง โอเคมาเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาทำการแข่งรถกัน โอเคครับผมเพื่อนเรานี่เสกเป็น อาร์ สาม อาร์ สามสิบห้า นะครับ ของเรานี่เป็นนนพพิจิตรนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมทำการนับ สาม สอง เดี๋ยวสองเลยเหรอ หนึ่ง โก้เพื่อนไป โอ้ต่อให้ต่อให้โอ้ โหดูดูหาย อา สามห้าหาย โคตรแรง เพื่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันปลายทางนะเพื่อน โอ้แรงจริงอะไรจริง นี่ฮะนพพิจิตรฮะรถสนามแรกครับดูวิ่งเท่าไหร่โอ้โหเกือบสี่ร้อยแต่ไม่ถึงสี่ร้อยนะครับวิ่งสามร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับผมแต่ก็ เกือบเกือบสี่ร้อยนั่นแหละ นะครับ แรงจริงไรจริง โอ้เพื่อนเรานี่แบบว่าหายไปเรียบร้อย โอ้แรงเกิน นี่ฮะควันดำด้วย โอ้แล้วท่อรถนี่มันอยู่ตรงไหนอยู่ประตูเหรอไม่ใช่นี่ ผมหาท่อรถคันนี้ไม่เจอวะ โอ้ยยิงยาวๆกันไปครับผม นี่ฮะเพื่อนเรานี่บอกเฮ้ยรอด้วยสิเพื่อน ไม่รอแล้วครับ ถ้าได้บิดต้องบิดให้สุด ถ้าได้หยุดต้องหยุดให้นาน แม่มีคำคมด้วยเป็นไง <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการแบบว่าไปเล่นที่สนามแดกเอ้ยเบรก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 ไม่ทันละ โอเค ดูเหมือนว่าเพื่อนเรานี่จะไม่มาง่ายนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะทำการขับไปที่สนามแดกเลย เฮ้ยนี่ไงเพื่อนเรามาแล้วโอ้โห โอ้ โอ้อยู่นู่นเลย โอ้ ผมขับมาแรงเกินไงโอ้เพื่อนนี่กระเด็นเลยครับ เพื่อนนี่ยังสภาพ <laughs> ยังอยู่ดีหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหติดต้นไม้เลย เพื่อนเราไปช่วยแล้ว I'm sorry bro I'm sorry ตอนนี้เหมือนว่าเพื่อนเรานี่จะกำลังหาทางออกมาจากป่า <laughs> เมื่อกี้ลอยฟ้าเลย Let's go ไปที่ Red Deck ไปที่แข่ง แดก โอเคผมน่าจะพิมพ์ถูกอยู่นะ Let's go to Red Deck สนามแดกเดี๋ยวเราจะขับรถกันไปที่สนามแดกนะครับผมเดี๋ยวเราแบบว่าไปเจอกันที่สนามแดกดีกว่า อ่า แต่ผมไม่รู้ว่าสนามแดกเนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาในสิประเด็น ไปเพื่อนตามมาทำไมเหมือนว่ารถเพื่อนเราเนี่ยมันแบบมันรุ่นเดียวกันแต่คือเขาขับช้ากว่าผมมากเลย นี่ฮะโอ้โหสองสหาย นพ พิจิตรสองคันวะโอ้โหโคตรเฟี้ยว สนามมันน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายมั้ง ซ้ายหรือขวาผมไม่รู้ เพื่อนผมมันน่าจะปิงนะครับไม่ใช่เพื่อนผมนะเอาจริงๆคนนี้ไม่ใช่เพื่อนผมแต่เป็นคนที่เข้ามาเจอกันในเกม ผมก็เลยเออจะได้มีเพื่อนเล่นหน่อย ปกติเข้ามาเล่นนี่ก็แบบจะเล่นคนเดียวตลอดเลยไม่ไม่ไม่ค่อยมีเพื่อนมาเล่นด้วยไงตอนนี้ผมเจอเพื่อนก็เดี๋ยวเราจะไปแข่งรถด้วยกันทั้งสองเลย แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมองหาสนามก่อนว่ามันอยู่ฝั่งไหน มันน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับเลนที่เรากำลังขี่อยู่ตอนนี้ แต่น่าจะอยู่ไกลอยู่อะเพราะว่า เหมือนว่าเกมเนี่ยอัปเดตมาใหม่ทางมันจะยาวขึ้นนะครับผม ทางมันยาวขึ้นกว่าเดิมเอ้าเพื่อนเรา <laughs> อ่ะเดี๋ยวชะลอชะลอรอรอรอเพื่อนหน่อย โอ้โหตรงนี้เป็นจุดจุดรวมรถซิ่งอ่านั่นไงทุกคนสนามแดกอยู่ซ้ายมือ ไปไปไปเพื่อนเพื่อนทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามแดกกันดีกว่า มามามาตามมาเลยกระบะคอกซิ่งอ่ะก็ตามมาสิ โอ้ยรอบนี้เพื่อนเรามาแรงว่ะเอา โอ้ยดูดูกระบะหลายคันครับโอ้มีมีคนเล่นเยอะอยู่นะ แน่อ่าเบรกเบรกเพื่อนเบรก เบรกเพื่อนจะไปไหน <laughs> บอกให้มาสนามแดกที่จะขับไปไหนเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะจอดรอเพื่อนแป๊บนึงเลยครับเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยผมจอดรอเพื่อนในเกมประมาณแบบสิบนาทีได้แล้วมั้งเนี่ยดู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 กว่าจะมาได้ โอเคเหมือนว่าเพื่อนเรานี่จะ เดี๋ยวเพื่อน บอกให้มาที่สนามแดกไงนี่จะขับผ่านไปไหนอีก โถ่เอ้ยเหมือนว่าจะไม่เข้าใจภาษาที่พูดเลยครับผม อ่านี่ไงเขาตามผมมาแล้ว เราจะมาที่สนามแดกนะโอเคนี่ไงคนนี้เขาตามผมมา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 ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาให้เรามานั่งสองคนได้เหรอ <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะสปอนรถไอ้มอไซค์แล้วเราจะขับไปที่สนามแดกกันก่อน มาเพื่อนขึ้นมา เราจะขับไปที่สนามแดกนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราค่อยจะไปเสกรถอยู่ที่สนามแดกทีเดียวเลย ไม่รู้ว่าคนอื่นนี่จะตามผมมาด้วยหรือเปล่านะครับผมแต่เราจะมาเล่นกันที่ตรงนี้ มันจะได้แบบขับง่ายๆหน่อยนะเพราะว่าขับทางธรรมดาเนี่ยคือรถมันทางมันเล็ก โอเคเพื่อนมา โอเคมาเดี๋ยวเรามาขับแดกกันเพื่อนเสกรถออกมาเลยเอากระบะรุ่นไหนก็แล้วแต่นายเลยนะเดี๋ยวเราจะขับนพพิจิตรอย่างเดียวเลยวันนี้ โอเคเพื่อนเราจะขับเป็นรถมอไซค์นะครับ โอเคมา แบบนี้เนี่ยมันจะได้ขับง่ายๆหน่อยเอ้าแล้วไฟแดงไม่มีเหรอ เฮ้ยปกติมันต้องมีไฟให้เรากดเนี่ย แล้วจะเอายังไงเนี่ยจะออกตัวยังไงเนี่ย โก้ ไปครับผมโอ้โหตอนนี้เริ่มจับเวลาแล้ว <laughs> ไม่โอ้โหเพื่อนนี้ได้กินแต่ควันรถเรานะโอ้โหเวลาเท่าไหร่ครับนี่มันวิ่งระยะทางเท่าไหร่วะเนี่ยเวลามันนับไปแบบเรื่อยๆเลยเนี่ย มันน่าจะสุดแมปเลยมั้งเนี่ย ปังโอ้โหมันนับจนสุดเลยครับผมได้สิบหกวินาที มาทุกคนตอนนี้เพื่อนเรานี่แบบว่าเอารถรุ่นเทสลามาเรียบร้อยแล้ว โอเครอบนี้จะเป็นขากลับนะครับผมขากลับโอเคไปเลยขากลับไม่ต้องซิ่งหรอก ขามาค่อยซิ่ง เหมือนว่าเพื่อนเรานี่จะแบบว่าระบบ control ยังไม่ค่อยดีนะครับผมเหมือนว่าเขาจะเล่นในมือถือหรือเปล่าคือเขาชนบ่อยมากเลยครับดู แบบขับมานิดเดียวรถมันก็มีอาการสะบัดซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมันเกิดจากอะไร ต้องการเป็นเพื่อนกับคุณอ่าคนนี้เขาขอเป็นเพื่อนผมมาละ ใครว่างๆก็เห็นผมออนไลน์ก็สามารถ add มา มาเล่นกับผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแบบว่าทิ้งชื่อไว้ ใต้คอมเมนต์แล้วกัน หรือไม่ก็ใต้ description นะครับผมใครอยากจะเล่น map แบบว่ากระบะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชื่อให้ดูเนี่ยชื่อผมก็จะมีประมาณนี้นี่เห็นไหม นี่อันนี้เลยนี่คือผมนี่เห็นไหม อันนี้เลยครับนี่แหละคือ ไอ ดี ผมประมาณนี้เมื่อกี้เลยย้อนกลับไปดูกันเอาเอง แต่เพื่อนเรานี่แบบว่ายังยังไม่มาเลยยังแบบว่าเสกรถยังไม่เสร็จ เอาเอาเพื่อนเราจะไปแล้วเหรอ โอเคโอเค see you next time เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ มาเดี๋ยวงั้นงั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาขับเป็นนพพิจิตรแล้วกัน นพพิจิตรนะครับผม โอเคครับสาม สอง หนึ่งไปครับโอ้ เริ่มจับเวลาแล้ว เหยียบสุดมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดฮะ แต่เหมือนว่าเราจะตั้งศูนย์รถได้ไม่ตรงอะผมต้องเลี้ยวช่วยนิดนึง โอเค ตอนนี้ก็ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าจุดห้านะครับผมเหมือนเวลาจะดีขึ้นเสี้ยววินาที เวลาดีขึ้นเสี้ยววิเอง แม่ คือ ผมคิดว่ามันควรจะทำได้ดีกว่านี้นะแต่ระยะทางมันไม่ใช่สี่ร้อยเมตรนะครับถ้าสี่ร้อยเมตรมันอาจจะเวลาดีกว่านี้ โอเคมา เดี๋ยวเรามา test อิซูซุคันนี้สักหน่อย นี่เป็นคันโปรดในเกมนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราต้องตั้งรถให้ตรงเส้นที่สุดนะครับเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยมันจะ เวลามันจะแบบไม่ค่อยแบบโอเคเท่าไหร่ อ่ะประมาณนี้นะครับ เตรียมพร้อมนะครับผมผมไม่ฟังเสียงรถคร่าวๆก่อน เสียงรถก็มีประมาณนี้มา เริ่มเลย ออกตัวไปแล้วนะครับผม เกียร์สามนี่เพิ่งจะขึ้นไปร้อยกว่า แต่ถ้าสุดทางนี่ความเร็วน่าจะสุดแม็กนะคันนี้วิ่ง สี่ร้อยได้ละมั้งเนี่ยเอาไม่ถึงนะครับ <laughs> สามร้อยสามสิบเก้า อือหือ สิบห้าจุดเก้า วินาทีนะครับผมซึ่งช้ากว่านพ พิจิตรนะครับ แม่ เอ้ยจะว่าไปเล่นแบบนี้มันก็เพลินดีอยู่นะทุกคน เออลองเอารถมาวิ่งเทสจับเวลาดู ทุกคนอยากดูคันไหนอีก มีโอ้หลายรุ่นเลยครับผมที่จะเล่น นะครับรถคันโปรดผมก็เล่นไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเรามาลองอีซูซุคันแบบรุ่นเก่ากันบ้างว่าจะจะวิ่งได้แรงหรือเปล่า โอเคตั้งตั้งให้มันตรงก่อนเปิบเปิบ โอเคประมาณนี้ มา สิบห้าจุดเก้า นะครับผมรถคันโปรดของผม ซึ่งเยอะกว่านพ พิจิตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้เป็น อีซูซุ สาม สอง หนึ่ง อูออกตัวมีล้อฟรีนิดนึง ถือว่าเอาเรื่องอยู่สำหรับการออกตัว ไปละความเร็วขึ้นละไหลรัวๆรัวๆสุดที่สองร้อยเก้าสิบ ยังไง สิบสี่ครับสิบห้าครับไปสิบหกวินาทีเลยนะครับสำหรับคันนี้ โอ้ก็ถือว่าไม่ไม่แย่นะครับไม่ได้ต่างกันมาก แต่ถ้าเอาจริงๆเนี่ยมันถือว่ามีความต่างกันแบบหลายวิอยู่นะ นะครับถ้าเป็นรถแดกเหมือนกันนะนะ เดี๋ยวเรามาดูคันอื่นกันบ้างดีกว่าทุกคน เอ้ยที่ผมเข้ามาเล่นเหมือนว่าสิบล้อเนี่ยมันจะมีเสียงแล้วหรือเปล่าวะ ผมผมเคยได้ยิน อ่าใช่เลย สิบล้อมีเสียง แต่เสียงไม่เหมือน แต่เสียงไม่เหมือนเท่าไหร่นะทุกคนเสียงเหมือนรถ รถเก๋งปกติทั่วไปอะ โอ้ไม่ไม่น่าแรงแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวขอลองวิ่งดูหน่อย <laughs> ไม่แรงหรอกนะโอ้ดูจากการออกตัวละ ไม่ work ไม่ work สิบล้อเนี่ยผมให้ฟังเสียงเฉยๆ เดี๋ยวเราไปดูคอกกันหน่อย คอกคันนี้ตึงหรือเปล่า เอาขึ้นขับไม่ได้อีก อ้าวคันนี้บั๊กไม่มีเสียง โอ้แย่เลยแย่เลยแบบเนี้ย โอเค ก็ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไป เอ่อผมอยากมีเพื่อนเล่นบ้างอะไม่มีเพื่อนเลยเดี๋ยวผมขอขับรถออกไปดูคนข้างนอกหน่อยคือตอนเนี้ย ในด่านก็ยังมีคนเล่นเยอะอยู่นะครับผมแต่ส่วนมากเขาจะขับรถเล่นกันอยู่ที่ด้านนอก โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะขับรถออกไปดูสิ เฮ้ย รถเป็นไรเนี่ย ขึ้นมาก่อนอืมรถเป็นไรไม่รู้อะ มันมันมันบักบักนะครับ โอเคได้ไหมเอา <laughs> อ่า เค อาร์ เค อาร์ ใช่หรือเปล่าวะ เค อาร์ หรือเซอร์ปิโก้ โอ้ยโอ้ยมันลื่นว่ะมันแรงจัดเลย คันนี้เนี่ย ไม่รู้ว่ายกล้อได้หรือเปล่าทุกคนเราลองยกล้อเล่นสักหน่อย ในทางขึ้น <laughs> ยกได้ไหมวะเดี๋ยวขอลองหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะได้ โอ้ยยกได้ว่ะ โอ้โห สุดเกินเลย เออ มายกได้แทบทุกคันเลย วัดเปล่าเพื่อนวัดเปล่าเราอะรถใครมาจอดทิ้งไว้ตรงนี้วะเนี่ย ก็เอาละครับทุกคนครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ละกันสำหรับเกม Roblox Map ที เอช ดี เอ็ม Drag Racing Season สามจุดหนึ่ง หรือเปล่าวะเอ้ยไม่ใช่ ที เอช ดี เอ็ม นี่เป็น Speed Drag Racing เออผม Speed Drag Racing นะครับผมผมพูดผิดตอนต้นคลิป ตอนต้นคลิปผมไปบอกว่ามันเป็น map ที เอช ดี เอ็ม จริงๆคนละ map กันนะอันนี้เป็น Speed Drag Racing Season ที่สามนะครับผม โอเคก็สำหรับในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้หวังว่าท่านผู้ชมโอ้โหใครมันแซดวะเนี่ย ดูดูดูแม่คนในเกมนี่คือแบบยังขับรถกันมันๆอยู่เลยนะทุกคนลองเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมอ่าฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ map Speed Drag Racing Season สามเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ